คลิปนี้จะเป็นเอวสี่สิบนะคะ แต่ว่าจะขอเอางานจำแทรกอยู่ตัวหนึ่งเนาะ มีทั้งหมดด้วยกันหกตัว อ่ะหกค่ะหนึ่งถึงหก เอวสี่สิบนะคะ โดยรวม อ่ะเดี๋ยวขอแทรกจำตัวนี้ตัวหนึ่ง เอวเขาอยู่งานลดสต็อกมานะคะ อกได้สี่สิบสี่ เอวสี่สิบ สะโพกสี่สิบ สะโพกห้าสิบเลย ความยาวอยู่ที่สามสิบหก อกสี่สิบนะคะ เอวสี่สิบ สะโพกห้าสิบ ความยาวสามสิบหก เป็นงานจ้ำสีชมพู งานโลสต็อกมาป้ายยังอยู่เลยค่ะ แบรนด์นี้เนาะ เป็นจ้ำกางเกงนะคะ ช่วงนี้เขารูดเอวได้นะคะ เชือกรูดได้ เอวได้ถึงสี่สิบเป็นจ้ำกางเกง หมายเลขหนึ่งนะคะ ขอแทรกแล้วกันเพราะเอวสี่สิบ หมายเลขหนึ่ง อ่ะ หมายเลขสองนะคะ เอวสี่สิบ สะโพกห้าสิบ ความยาวยี่สิบห้า วัดไม่รวมสายนะคะ หมายเลขสอง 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 อันนี้ด้านหลัง เป็นงานยี่ห้อตัวนี้นะคะ หมายเลขสอง แต่งสวยตรงปลายเขาเนี่ยแหละ ต่อไปหมายเลขสาม อกสี่ เอวสี่สิบ สะโพกสี่สิบหก ความยาวยี่สิบสาม วัดไม่รวมสายนะคะ หมายเลขสาม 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 เทิร์นตัวนี้กางเกงขอไม่ใส่สายแล้วกันค่ะ มันจะช้า หมายเลขสามทรงประมาณนี้นะคะ เอวสี่สิบ หมายเลขสาม เป็นงานยี่ห้อแบรนด์นี้ค่ะ หมายเลขสาม ต่อไป หมายเลขสี่ งานสีขาว เอวสี่สิบ สะโพกสี่สิบแปด ความยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ด ของโอนาวีนะคะ หมายเลขสี่ ยี่ห้อโอนาวี สวยเลยอะ แต่งประมาณนี้เนาะ ให้ดูชัดเจนเลย สีขาวจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ หมายเลขสี่ ต่อไปหมายเลขห้า ตัวนี้จะเป็นจัมป์อะค่ะ อกได้สี่สิบ อกเขาได้สี่สิบ สี่สิบ สามหกถึง เอวเขาได้สามสิบหกนะคะ จะเป็นงานหลงมาแต่ว่าเป็นงานแบรนด์เนาะ สะโพกสี่หกยาวสามสิบห้า เอวได้สามหก เป็นงานยี่ห้อนี้เลยอะ เห็นไหม เป็นจัมยีนเลยค่ะ ลูกค้างานสวยเลย จัมยีนเลยนะ ตัวนี้หมายเลขห้านะคะ อกสี่สิบ สะโพกได้แค่สามสิบหกนะคะ ยืดหยุ่นได้หนึ่งสามหกสามแปด สะโพกไอ ช่วงเอสะโพกสี่สิบหก ช่วงเอวแค่สามหกนะ ความยาวสามสิบห้า หมายเลขห้าอ่ะ หมายเลขหกตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ จะเป็นสีกรมน้ำเงินอะน้ำเงินเข้มๆอะ อกสี่ไอเอวสี่สิบ สะโพกสี่สิบหก ความยาวยี่สิบหกนะ เอววัดไม่รวมสายตัวนี้สวยเลยค่ะ นี่แหละ หมายเลขหก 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 สวยเลย ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ว่าป้ายเยอะอ่ะยี่ห้อตัวนี้
ใหญ่ออก
ยี่ห้อตัวนี้งานใหม่เลยตัวนี้นะคะ หมายเลข
นายกวิสดี
หก อ่ะชอบตัวไหนแคปรูปมาแล้วกันค่ะลูกค้า แจ้งหมายเลขก็ได้ค่ะแคปรูปก็ได้โอเคขอบคุณมากค่ะ